สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะพี่น้องมีเรื่องราวมาพูดคุยกันนะครับล่าสุดนี่หลายคนอาจจะเห็นโพสต์นี่ของบอสนกนกพงศกรนี่เพิ่นโพสต์ว่าชีวิตกูกูจิ้นกับผู้หญิงกะว่ากูมีลูก กะว่ากูจิ้นกับผู้ชายกะว่ากูขอ ว่าคืนบ้าง นะครับจุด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 พี่น้องเอ้ยนั่นล่ะนี่คือความในใจของบอสนกถือว่าเจออันนั้นอันนี้มาเจอเรื่องดราม่าเจอแฟนคลับที่บ่รักจริงใส่คำว่าแฟนคลับบ่มักจริงบ่ฮักจริงนั่นแหละพี่น้องหาสรรหาแต่เรื่องมาเว้ามาว่าจังสั่นจังสี่เพราะว่าล่าสุดนี่ก็เห็นบอสนกเราถ่ายคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ เราก็ถือเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกคือเก่าดังนั้นโอ้ยอดรนทนบ่ไหว ก็เลยออกมาเว้าซะออกมาชี้แจงออกมาเว้า ถึงประเด็นต่างๆที่กระทบกระทั่งที่เจอมาตลอด ลองไปฟังว่า เราสิส่วงเติบอยู่ดอกพี่น้องได้เว้าดังนั้นสิ่งที่บอสนกเว้านี่ก็อยากให้ทุกคนมองอยากให้เข้าใจ นะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นการแสดง ศิลปินเขายังว่าศิลปินอยู่คำว่าศิลปินนี่มันต้องเล่นได้ทุกบทบาทและที่สำคัญการที่สิเป็นศิลปินแล้วการที่เขาสิเป็นอย่างเป็น LGBT เป็นกระเทยเป็นเกย์หรือว่าเป็นต่างๆในวงการนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเฮาไปตัดสินกันอยู่ผลงานการแสดงสร้างความสุขเวลาไปเบิ่งหมอลำนี่ไปเบิ่งหยังไปเบิ่งความสุขไปม่วนดังนั้นคันไปเบิ่งหมอลำแล้วมันม่วนมันมีความสุขส่ำนั้นก็จบ ส่วนตัวเขาสิเป็นอีหยังต่างๆสิเป็นเพศอีหยังก็สร้างอย่าไปซีเรียสอย่าสไปสนใจ กึบกึบดื่มแล้วก็เต้ยแล้วก็ม่วนส่ำนั้นพอเอาไปฟังบอสนกเล่า ศูนย์แห้งเล่าอธิบายคักๆเบิ่งนะ
สิมีคนกลุ่มหนึ่ง มนุษย์กลุ่มหนึ่ง มนุษย์ที่แบบว่า
มนุษย์ป้า
มนุษย์ที่บ่ยอมรับอีหยังเลย ไม่ยอมรับอะไรเลยคืออยากได้ตรงใจตัวเองสิไหม จะได้
มนุษย์ป้าสมาชิกจิตเวช
ดิ
จริง คือเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าคนประเภทเนี่ยเป็นคนที่จิตไม่ปกติ จิตไม่ปกติก็คือแบบว่า คือไม่ได้อันนี้ไม่มันต้องตามใจฉันนะไหมโนบอก
อืม
สิ่งที่ฉันวาดไว้มันต้องเป็นแบบนี้สิ่งที่ฉันมโนมนึกมโนอะไรไปมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ คืออันเนี้ยมีเขาคายเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีปัญหาทางจิต
อืม
เป็นจั่งซั้น
อยู่ใกล้นางเอกหมอลำคนใด นางเอกคนนั้นก็บ่ปลอดภัย ก็ถืกว่าถืกด่าจนบางเทื่อเขาท้อ เขาเสียใจ เขาจนเขาบ่อยากอยู่ในวงแหม แล้วบัดนี้
เล่นกับน้องเมฆซื่อๆ สิก็
แม่น ไอ้เมฆก็โดนบ่
เมฆจนไห้
แล้วล่าสุดนี่นกให้น้องเฮ็ดคลิปนะครับ ซึ่งมันเป็นการโปรโมทลำเรื่อง ถือว่าเป็นการโปรโมทลำเรื่อง แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกะเทยนะครับ ซึ่งนกก็ลองเชิงเบิ่งว่า เอ๊ะ มันสิมีกระแสอิหยังเข้ามา แต่ว่าก็ได้กระแสตอบรับที่ดีครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ไปเม้น น่ารัก ฟินจังซั่นจั่งซี้ มันก็คือเป็นผลดีของคนที่ถ่ายคลิปนะครับ และพี่น้องหลายคนก็แยกแยะได้ เบิ่งเพื่อความบันเทิงได้ แต่มันสิมีมนุษย์บางคนที่แยกแยะบ่ได้เลย และสิ่งที่ผมบ่โอเคที่สุดคือการเหยียดเพศ ผมบ่มักที่สุดเลยคือการเหยียดเพศเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไผที่รู้สึกว่าบ่ยอมรับเพศที่สาม หรือว่าสิมองว่านกเป็น สมมุติว่านกเป็นอีหลีคือจั่งในคลิป รับบ่ได้ เชิญเลิกติดตามนกได้เลย นกเป็นคือในคลิป นกเป็นแบบนั้น รับบ่ได้ เลิกติดตามนกพงศกรได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าผมก็บ่อยากให้คนที่ใจแคบ คนที่มีนิสัยที่บ่ยอมรับเพศที่สามคือกัน ผมก็บ่มักคือกัน เพราะว่าหยังติ วงหมอลำผมนี่เต็มไปด้วยสาวประเภทสอง เกย์ กะเทยทอม
ทอม
ดี้ มีหมดทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่ร่วมกันสร้างผลงานเป็นเสียงวิหค ซึ่งถ้าว่าคุณยอมรับไม่ได้
เลิกดูหมอลำ
ก็เลิกดู บ่ต้องมาติดตามผม บ่ต้องมาติดตามวงผม เพราะว่าผมบอกเลยว่า ผมปกป้องด้วยชีวิตครับ ปกป้องพวกเขาด้วยชีวิต ที่ผมอยากเฮ็ดลำเรื่องนี้ขึ้นมาก็ย้อนว่า ผมอยากแสดงให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาอบอุ่น พวกเขาบ่ได้ถูกมองเหยียด ไม่ได้โดนมองว่ากะเทยคือตลก กะเทยคือตลก กะเทยคืออิหยัง กะเทย กะเทย เกย์
อืม
เป็นเกย์ติ โอ้ย เสียดายเด้ เป็นเกย์ เสียดายเฮ็ดหยัง
เออ เสียดายหยัง เสียดายอะไรก่อน ถามเลย
อุ้ย นกพงศกรเป็นเกย์ เสียดายแท้ เสียดายหยัง เสียดายหำข้อยติ
<laughs>
เสียดายเฮ็ดหยัง ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียดายครับ ผมบอกเลย บ่ต้องมาเสียดาย บ่ต้องมาคิดแบบนี้
เออ
เอาบอสหนู โอ้ย เจ้าบ่น่าเป็นกะเทยเลยเนาะ เจ้าบักหล่อ เออ น่าเจ้าสิเอาเมีย
เออ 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 เคยได้ยินอยู่
เป็นหยัง มันเป็นหยัง ขอถาม
ฉันเคยได้ยินอยู่ แบบผู้เฒ่าที่แบบมาบอกแบบเนี้ย
แม่น
เสียดายเนาะ โอ้ย เสียดาย
มันบ่ได้ดิยาย เออ มันบ่ได้เลยแม่
เออ
ไม่ได้ อันนี้แสดงถึงทัศนคติที่แย่มาก
แม่น
เอาเหรอกะเทยเหรอเกย์ มันบ่เป็นคนติ หรือจังใดจังซี่แหมครับ ไม่ได้ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ กับไผใดก็ซ่าง แต่กับผมบ่ได้อีหลีครับ
แต่เห็นอยู่เด้ เคยเห็นอยู่ที่แบบแฟนคลับแบบมาแล้วก็มาจับมาลูบเฮา โอ้ย เสียดายเนาะ จังซี้แหม บ่น่าเป็นจังซี้ เอาซะดอก คือแต่ว่า คือ <laughs> ก็ยิ้มใส่ล่ะ แต่ว่าในใจนี่ กูเป็นจั่งใดผิดแม่มึงติ ผู้ใดในใจ
แม่น
อีหลี ฉันบอกสักอีหลี เพราะฉันมีความรู้สึกว่า เธอไม่เข้าใจคำว่าชีวิตทุกวันเนี้ย โลกมันเปิดไปถึงไหนแล้ว
เสรีภาพ
เสรีภาพไปถึงไหนแล้ว ใครจะเป็นอะไร มันเป็นสิทธิ์ของเขาเลย
แล้วอีกอันนึงนะครับพี่น้อง อีกอันนึงคือเจ้าภาพมาจ่ายเงินหมอลำ
เออ
เอ้า นก วงหมอลำคือมีแต่กะเทยแท้ปะนะ
เออ นี่ คือ
ผมบอกเลยว่า ถ้าเจ้าภาพบ้านใดบอกคำนี้ต่อหน้าผมเด้อ ผมสิเอาให้ปากบ่ออกเลย อย่าหาว่าผมเสียมารยาท
แม่นอยู่
ป๊าด มันสมัยใดแล้ว โลกมันเปิดกว้างขนาดใดแล้ว เป็นหยังคือต้องคิดแบบนี้ มาเม้นหาสิแตกหยัง เม้นบ่สร้างสรรค์ เม้น เอ้ย อย่างนั้น เอ้ย อย่างนี้ ในที่สุดก็เปิดเผยตัวจริง จังซั่นจังซี่ เอา หันแม่ผมเป็นคือในคลิปอีหลี ผมเป็นกะเทยอีหลี มันหนักหัวพ่อหัวแม่มันผู้ใดสิ ผมมางึดครับ ผมอยากถาม มันหนักหัวผู้ใด มันเป็นหยัง แม่คือบ่สวยแท้
นี่อีกแล้ว
เป็นมุมเป็นเมาอยู่ พี่น้องแสงบ่งามครับ ผมก็เลยอยากมาเว้านี่นะพี่น้องว่า เข้าใจความรู้สึกคนที่มีความคาดหวังกับเรานะครับ แต่มีความคาดหวังก็ไม่ได้แปลก แต่อย่ามองอะไรแบบนี้เป็นเรื่องแปลกได้ไหมครับ
ไม่ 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 อย่าใช้คำว่ามีความคาดหวัง ไม่ใช่เรื่องแปลก ต้องบอกว่าคุณมาคาดหวังอะไรก่อนใช่ไหม สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณต้องคาดหวังในตัวเขาว่า การแสดงต้องดี ต้องเฮ็ดให้ฉันประทับใจ อันน่ะคือคุณคาดหวัง แต่ว่าเรื่องส่วนตัวคุณไม่ต้องมาคาดหวังอะไรเลย
นกอยากบอกจั่งซี้ เขามีความคาดหวังนะ มันบ่แม่นเรื่องแปลก
เธอไม่ใช่พ่อใช่แม่เขา เธออย่าวุ่นวาย
เพิ่นมีความคาดหวังมันก็บ่แม่นเรื่องแปลกหรอกแม่ แต่ว่าเวลาเขาลงอะไรไปที่มันคือสร้างความบันเทิงอ่ะ ก็คือเราต้องดูด้วยความบันเทิงอ่ะแม่ ไม่ใช่มาดูแล้วก็มาซีเรียส มากดดันว่า เอ้า อีหยังเป็นจั่งซี้ติ เป็นจั่งซั้นติ ตัดสินแทนเขาจั่งซี้นะครับ
นั่นล่ะ
ผมก็เลยว่า แม่ข่อยนี่ก็เป็นกะเทย
เออ
น้องๆ หางเครื่องในวงข่อยก็กะเทย
บ่ได้จับฉลากได้เด้พี่น้อง มันเป็นตั้งแต่เปียก <laughs> เหมือนนี้
ก็เลยงงไหมครับว่าเป็นหยังคือต้องมีคนแบบสมองดักดานแบบนี้มาติดตามผมพร้อม ผมงงบักคักเลย คือมีคนสมองแบบนี้มาติดตามข่อย มาติดตามศิลปินคนอื่น ซึ่งมันเฮ็ดให้แบบว่าล้าหลังแฮงนะครับ มิฉะนั้นคือยอมรับเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแปลก อย่าเหยียดเพศ ผมบ่มักที่สุดเลยคือการเหยียดเพศ มาเมียนแบบว่า เป็นอย่างนี้เองเหรอสิเป็นอย่างนี้เหรอเอาหันว่าเป็นอีหลีมันเป็นอย่าง
อืม
ประเด็นนี้นะครับก็ถือว่า หลายๆคนอาจจะเสียความรู้สึกนั่นละเนาะหลายคนมักพระเอกคนนี้มักศิลปินคนนี้โอ้ยเป็นจังซั่นจังซี่แล้วโอ้นะครับนั่นคือความคาดหวังที่เฮามักเฮาชอบแต่ว่าอาจสิหลงประเด็นไปดังนั้นเฮามักศิลปินคนคนหนึ่งเนี่ย เฮามักอยู่ผลงานให้ไปโฟกัสอยู่ผลงาน นะครับแล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวที่เขาเป็นคนดีในสังคมอันนี้เฮาไปโฟกัสตรงจุดนั้นแต่ว่าส่วนตัวนั้นเขาสิเป็นเพศใด แบบใดจังใดก็สร้างก็บ่อยากให้พี่น้องไปโฟกัสว่ามันเป็นสิ่งที่ เลวร้ายเพราะว่าสุดท้าย บ่ว่าสิเป็นเพศใดเพศที่3ที่2หรือว่าเป็นหยังก็คือคนคือกันนั่นล่ะหาเงินเฮ็ดคือกันหางานหาเงินคือกันกับคนปกติ เฮาควรที่สิให้กำลังใจเขาควรที่เอาเป็นหยังก็ดีละลูกแม่ก็ฮักคือเก่าเป็นหยังก็เป็นโลดลูกแม่ก็มักแม่ก็สนับสนุนคือเก่านั่นล่ะว่าแต่เป็นคนดีของสังคม ว่าแต่แสดงให้แม่ม่วนเตยม่วนๆล่ำม่วนๆให้แม่ได้เบิ่งได้ชมอันนี้นี่เขาเอิ้นจังว่าเป็นคนฮักกันอีหลีบ่แม่นว่าไปเว้าจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นนะครับสุดท้ายเป็นหยังกะนั่นคือชีวิตของเขา แล้วก็สิ่งที่มันเป็นนี่มันบ่มีผู้ใดอยากเป็นดอกพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดอยากเป็นแต่ว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมันมีความรู้สึกแบบนี้ดังนั้นเฮาก็เข้าใจ ตรงโมเมนต์นี้แต่ว่าบอสนกเราก็เจอมาตลอดนะครับในเรื่องที่เราโพสต์นี่เห็นมาตลอด กับหมอลำผู้หญิงก็ไปไกลบ่ได้ก็จังซี่จังซั่นไปไกลผู้ใดก็มีแต่ คอมเมนต์ว่าก็บ่เข้าใจคือกันนะครับเป็นบอสนกนี่คันแม่น ข่อยเป็นคือกันข่อยก็ปวดหัวคือกันล่ะจักสิเอาแบบใดสุดท้ายก็ มันก็ต้องเมื่อมันถือคักๆเนาะมันก็บ่ได้เด้มันก็ต้องว่ากันตรงๆนั่นล่ะคืออย่างบอสนกว่าผู้ใดมาว่าบัดนี้ก็สิว่าตรงๆคือกัน มันเป็นสิ่งที่มันบ่แม่นเรื่องที่สิมาโฟกัส นะครับบางครั้งเขาเป็นคอนเทนต์คือบอสนกว่าล่ะคอนเทนต์คอนเทนต์เข้าใจคำว่าคอนเทนต์นำ มันคันคอนเทนต์แล้วมันบ่ได้เฮ็ดให้หมู่เจ้าเดือดร้อนบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนก็อย่าสไปซีเรียสเอาเป็นกำลังใจให้นะครับกับประเด็นนี้ล่าสุด
บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด